ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแถลงสรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุวันที่ สี่ ของการรณรงค์เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอบความสุขทั่วไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคนเกิดอุบัติเหตุแล้ว สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งเสียชีวิต สามสิบเจ็ด รายบาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด คนสาเหตุหลักยังเป็นเรื่องของเมาสุราและขับเร็วเกินกำหนดพร้อมสั่งการทุกจังหวัดปรับแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับปริมาณการจราจรขาเข้าอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนกลับสู่กรุงเทพมหานครพลเอกสุทัศน์ กาญจนานนท์กุลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยระบุว่าในวันที่ สี่ ของการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนมีการเกิดอุบัติเหตุแล้ว สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งเสียชีวิต สามสิบเจ็ด รายบาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด คนสาเหตุมาจากเมาสุราสูงสุดร้อยละ สามสิบหก ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สิบเก้า ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตบาดเจ็บสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสอง ครั้งเสียชีวิต สี่ รายและบาดเจ็บ ยี่สิบสอง คนส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยในช่วงของการรณรงค์ที่ผ่านมาได้แก่ตรังนครพนมพัทลุงสิงห์บุรียโสธรแม่ฮ่องสอนและนราธิวาสนอกจากนี้สถิติสะสม สี่ วันตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการเกิดอุบัติเหตุรวมแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสี่ ครั้งมีผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยยี่สิบเจ็ด รายและผู้บาดเจ็บรวม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนทั้งนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้สั่งการทุกจังหวัดปรับแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับปริมาณการจราจรขาเข้ากรุงเทพมหานครกำชับจุดตรวจใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเน้นอำนวยการจราจรและเพิ่มการกวดขันรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทรวมถึงการประชาสัมพันธ์เส้นทางลัดเส้นทางเลี่ยงเมืองและหากต้องขับรถเป็นระยะทางไกลควรมีคนขับผลัดเปลี่ยนสำรองเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการหลับในได้อนุมาสิงห์กวางศูนย์ข้อมูลการสื่อสารเพื่อความปลอดภัยรายงาน